ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้พามาดูดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ อยู่ตรงปากทางเข้านาจ้า สีชมพูนะคะ สีบานเย็น ให้เพื่อนๆดูต้นเขาสิคะ แหมต้นใหญ่เชียว แตกกิ่งก้านสาขาให้ลมได้ดีเลยนะเนี่ย ดอกสวยค่ะ มีฝักด้วยนะคะ เนี่ย ฝักก็เรื่องเกลื่อนเต็มพื้นเลย แล้วก็เนื้อในฝักเขาก็เห็นคุณแม่บอกว่า กินได้เหมือนหมากนะคะ ตอนนี้พามาดูดอกของมัน ดอกมันสวยนะคะ ดอกเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย ขออนุญาตซูมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ